อ้าวบัดนี้พี่น้องอีสานบ้านนา channel มาพ้อกันอีกแล้วบัดนี้โอ้ยเขามีงานอย่างนอกบัดนี้เนอกพี่น้องนอกบัดนี้ โอ้มันไม่ต้อนรับลุงพลเอาโลดบัดนี้ มาเบิ่งก่อนนะ โคกหนองนาพ่อใหญ่ป้อนะครับพี่น้องอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับโอ้ย เอ้านายพรานเขาตัวนี้
สวัสดีครับอีสานบ้านนา channel ครับ
อ่า
ดำเนินรายการบ่าวทินบ่าวสอนเมืองบึงกาฬครับพี่น้อง มาเลยครับบัก
มีงานนะครับนี่มื้อนี้
โอ้เปิดโคกหนองนาไร่สวนผสมข้องพ่อใหญ่ป้อครับ
โอ โทษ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  โอ้
นี่ครับมาเบิ่งเด้อ
โห
มาเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย
ของในสวนเพิ่นบ่เลย
ของในสวนครับแต่ว่าเดี๋ยวเอามาโซ่ซะก่อนบ่ท่านได้ไงก็เลยเอามาโซ่ซะก่อน
โอ้เจ้าว่าว่าพ่อใหญ่ป้อแม่ลุงป้อจนป้อเอิ้นพ่อใหญ่คือส่งเขาละ
โอ้
นั่นดีเจ้าของสวน
ของของสวนกันแซวมากครับพี่น้อง
โอ้โกงอายุขนาดเลย
ของสวนแซวมาว่าหามพ่อใหญ่มาสั่นลุงป้อครับสวนลุงป้อพี่น้องมาเบิ่ง
อืมนี่
โอ้ยมาลูกสาวก็ได้โอ้ยลงจมระบาดนี่เสียมมันนี่ เอาเสียมมังสักก่อนได้แซ่บบ่แซ่บเอาอยู่นี่แหละครับนี่ทั้งหลังนี่
อันนี้เป็นผลไม้จากกันจากสวนเรามันบ่เนี่ย
แม่นครับแม่น
ปลอดสารปลอดสาร
ปาดตัว
ปลอดสารครับนี่น้องไม้เอามาจากนี่ทั้งนี้ครับนี่ข้างหลังด้านหลัง
เป็นตาซีอ่อนเนาะโอ้หน่อไม้หน่อหน่อไม้ไผ่หวานบ่เนี่ย
แม่นครับนี่
หน่อไม้หวาน
ข้างหลังปลูกไว้นี่
โอ้เอาลองเบิ่งลองเบิ่งพี่น้องโอ้ยเอา
ได้กินแล้ว เอาซีมึงดู
ไปไปติดตามด้านหน้า
ไป
อืมโอ้หวานตัวพี่น้องหวานหวานหวาน
มาเมืองหยังกับติดตามมาครับย่างมาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
อืม
ย่างติดตามมาเรื่อยๆ
หวานแห้งหวานแห้ง ต้มน้ำเดียวได้ครับเนี่ยหน่อไม้
โอ้
อื
นี่ครับบักบวบ
ม
บักบวบของลุงป้อครับโอ้ยมันเป็นหมากเลยนะพี่น้องว่าว่าเป็นเจ็ดไปแกงแล้วผมไม่พูด ไม่เห็นหมาก
ได้ได้ยินข่าวว่าเราเฮ็ดผู้เดียวบ่
ผู้เดียว
ป้าดตัวเราคือเก่งแท้บาดเนี่ย
ลูกเคยครับ ลูกเคยอยู่ร้านหาเฮ็ดงานครับ
โอ้ผู้อื่นติดเวียกเนาะเราเราเราลุยเดียว
บ่าวสอนบ่าวสอนติดงานติดภารกิจทั้งในบ้านทั้งร้านครับบ่เลยบ่ได้มา
อืมโอ้ยทางหลังในงามขนาดเนาะ โอ้เราก็เก่งเนาะเฮ็ดผู้เดียวป้าดตัว
มาเบิ่งบักอือใหญ่พี่น้องตามมา โอ้ยโอ้ย
มาเบิ่งผลผลิตอันที่เพิ่นพามาปลูกเนาะเพิ่นปลูก
โอ้คำภาษาไทยว่าฟักทองแล้วบ้านเฮาว่าเอิ้นมักอึนี่ครับ
บักอึครับนี่ป้าดโถ
เมื่อละสองร้อยพี่น้องสดๆร้อนค่าเครือเลยครับ
โอ้มันพันโอ้พันใบด่างบ่ครับนี่มีแดงพร้อม
อืมเบิ่งแตงไทยด้วย
โอ้สีเราท่าเราซาแปดไปทางพุ่น <laughs> สีเราท่าแปดแล้วเฝ้าครับ
แตงไทยครับ
ครับ
โอ้บักแตงไทยนะครับของลูกพ่อนะครับ
โอ้ยกขึ้นโซ่กันนะป้าด
พูดอ่ะ มันสุกแล้วครับมื้อนี้มื้อนี้แหละสิได้ปาดกินมื้อนี้แหละครับนี่สิได้พาพี่น้องกิน
โอ้คัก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 
พี่น้องมาส้มงานครับมื้อนี้
อืม
อ่าที่ตามงาน
อู้บรรยากาศได้งามเนาะ
โอ้ครับ
ข้างหลังฟ้าครึ้มสลัวสลัวเนาะมีแสงแดดบางๆอือหือ
การเฮ็ดงานเมื่อยๆเพิ่นก็เฮ็ดเป็นแบบแหล่งท่องเที่ยวนะครับเด้อนี่มีสะพานไม้ไผ่นั่นครับ
อืม
ย่างเมื่อยๆก็มาเข้าห่มพัก
บรรยากาศต้องให้ต้องหน้า
อื ม
เปิดมือแรกครับมือแรกเปิดชมดูงานมือแรกครับ
อันนี้ ทางยังเพิ่นนี่อันนี้มักบัวบ่ครับนี่
บัก อันนี้ มักแตงครับมักแตงเออ
แกงเงินบ่ครับนี่
อื
มักแตงมึงเด้อมันนี่คนใช้ปุ๋ยของขวัญใจชาวทุ่งครับนี่
ม โอ
เออ้
ผู้ในพันบักแตงเบิ่นน่ะซูมให้เบิ่งผู้น่ะ
เออ ฝากช่องย้ำของเพื่อนนั่นแน่นั่นของขวัญใจชาวทุ่งครับนี่ปุ๋ยของขวัญใจชาวทุ่งครับกดเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อฝากช่อง
นี่ ป้าดโธ่
เพื่อนน้ำของยายแก้ว channel ก็มีครับมื้อนี้มีสามไอ้ช่องครับมาพ้อกันครับยายแก้ว channel ขวัญใจชาวทุ่งครับมื้อนี้
พูดดิ ย่างงมๆอยู่ทางพุ่นครับ
เออย่างงมๆอยู่พุ่นล่ะเดี๋ยวบ่ทันได้พ้อกันดอกเออย่างไผย่างมันบ่ทันได้พ้อกันมื้อนี้
อืม อืม
บ่ทันได้พ้อกันหาก็เห็น
เออหากเห็นแม่นบ่
ท่านเห็นหน้ากันดอก ท่านเห็นหน้ากัน
อืม
โอ้โหพันไหนนี่
โอ้ยว่าฮะที่บ่แม่นอยู่บ่
พันยักษ์บ่ มะละกอพันยักษ์บ่
บ่แม่นอยู่บ่
โอ้อันนี้เป็นสายพันธุ์ limited edition ครับของจันทิปโก้บ่ได้ครับมาแต่ประจวบคีรีขันธ์บ่ได้นี่ พันธุ์นี่
โอ้ได้การ
หมากยาวครับเขาส่งลงโรงงานนั่นเฮ็ดผลไม้อัดกระป๋องส่งขายต่างประเทศครับพันธุ์นี่
ได้การเนาะ ได้การได้การ
มาจากไอ้
บริษัททิปโก้
มาจากคุณพ่อไป ของบ้านเมียแท่นคุ้งชาแนลบ่นะครับนี่
แม่นครับแม่นครับนี่แหละพันธุ์นี่แหละโอ้ยถ้าเบิ่งรถมาออกหมากนี่หมากละสี่ห้าโลพุ่นครับเนี่ย มันยาว
มาฝากลุงเพิ่นอยู่ที่
แม่นครับโอ้ยผู้ใดอยากได้พันธุ์ก็เขามาสอบถามกันได้เนาะพี่น้องเนาะ
อ่าพี่น้องผู้ใดอยากมาเบิ่งนะครับมื้อนี้ครับเออวันที่หกนะครับมาเบิ่งเพิ่นเปิดโคกหนองนาวันที่หกนี่แหละ
หกได้แล้วครับหกได้แล้วครับ
อ่า
โอ้หก
ครับ
หกเดือนหกเด้อครับปีหกสี่ครับ
เออ เออมาเบิ่งพี่น้องโอ้ยหม่องเต้าหอมก็มี
อืม คุณนะบรรยากาศเนาะป้าดโถหัวสวนเราเอาขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศทั้งผุดดูป้าดโถ
บรรยากาศดีขนาดเลย มั่นใจว่าแล้วว่าจอบดีว่าล่ะนี่
โอ้ ระดับป่า
โอ้ยไทยทองไทยทองหน้าเพิ่นครับพุ่นโอ้ย บรรยากาศ
แล้วปีนี้ก็อยากแรงหน่อยๆครับเมื่อคืนนี้แหละ
โอ้หากระฝนฝน
บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยพี่น้องกำลังงามอ่า
อืม
หาก็ได้ลอกที่นี่แล้วครับ
ให้หน้าเบิ่งบรรยากาศกับทางผุดปุ้ยพุ่นน่ะ
ปลา
เป็นคลอง
อันนี้ปลาบ่ทันได้ปล่อยดอกครับน้ำมันบ่ทันไหลมันสิตาย
อืมพุ่นน่ะ
ปล่อย
เอา งาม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 โอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้ใดผ่านไปผ่านมาทางพรเจริญเนาะจังหวัดบึงกาฬบ้านเฮานี่ล่ะโคกหนองนา
ครับมาได้ครับเด้อทางพัฒนาท่าชิงเครือครับพัฒนาท่าชิงเครือครับแวะเข้ามาเลยครับ
นะครับ อ่า มาเยี่ยมมาชมครับ
แวะมาชมเบิ่งนะครับ
อืม
โอ้เพิ่นปลูกต้นยางเพิ่นสิไว้กินเห็ดละโงกนี่เว้ย
ว่าสิบ่แม่นอยู่บ่
โอ
โอ้เพิ่นปลูกต้น้ยางใหญ่ไปเลยเพิ่น
เพิ่นสิมาจอบเฮ็ดแล้วก็
โอ้มากระทันสามโลก็มากแล้วตัวนี้
<laughs> มากระทัดก็มีเสียมซะว่าเออ้
โอ พูดน่ะ
กินก้อนซะว่านี่
ในหมากป้าด้โถเป็นหมากแล้วพี่น้อง
โอ ยต้นน้อยๆครับ เออต้นน้อยๆกับพี่มา
ต้นน้อยๆเป็นหมากมันได้ปุ๋ยดีอะนี่อินปุ๋ยอินทรีย์ โอ้ยพุ่นน่ะบักแตงไทยก็ได้พุ่นน่ะเห็นหมากน้อยนึงพุ่นน่ะ
ซี่ขวัญใจชาวทุ่งครับ
แน่นอน
ใส่
ขวัญใจ
แน่นอน
ขวัญใจ
ชาวทุ่ง
แน่นอน
ชาวทุ่งครับนี่เพิ่นใส่ขวัญใจชาวทุ่งครับนี่โอ้ยแน่นอนขนาดเลย
อืม
ย่างส้มไปเรื่อยๆครับ
มานั่งชมไปเรื่อยๆ ถ้ามาเบิ่งมื้อนี้นี่จะเห็น ไปพบว่าผู้เจ้าของปุ๋ยกะมามื้อนี้เดี๋ยวตามมาเรื่อยเดี๋ยวจะพ่อเองครับมื้อนี้เดี๋ยวจะได้พ่อ
อืม
ผู้เฮ็ดปุ๋ยผู้ผลิตปุ๋ยนะครับ
โอ้ยครับมาเบิ่งบัดนี้ครับ
ป๊าดมันดกมางามแทบบ้านนี่ ป๊าดชั่วโมงนี้มันเป็นขี้หินนะครับเบิ่งเราปลูกผักหยังก็งามพุ่นนะ
ว่าคันผู้ใดมาเยี่ยมมาชมนี่เพิ่นให้กินฟรีเลยนะครับนี่เพิ่นอยากเก็บก็
โอ้
ที่มึงดู
มาเก็บเอาเลย
ย
ว่า
นี่ครับนี่
โอ้ย
นี่บ่
ปวดครับโอ้
โอ้ฟังเสียงยำบัดนี้
ย
จบคลิปนี้บ่ได้กินเอนตาซินต้องจ่ายแล้วล่ะ โอ้
กินได้แล้วนี่บ่ปากโค้งใช่ไหม
แต่บ้านเราสอนก็กินนี่
โอ้ ปานสารทาโลบบันท่ากินบักพริกกันบัดนี้ มามา
เอ็งดูอืม
ปาด
โอ้
บักพริกหวานบ่สวนพ่อใหญ่ป้อนี่
ไงสิบ่หวานอยู่บ่มึงดู
โอ้เอาโว้ยโอ
ดู
้
ดู
โอ้กินบักโอ้
บ้า อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกช้อนหนึ่งเอาอีกช้อนหนึ่ง
ไหนมึงดู
เอาจะเฝ้ากินโอ้เออเอาอีกอันหนึ่งเอาถือบักพริกกัน เออโอ้ ห่วยมันมี
เนี่ยมาบ่ มาดูเรื่องเลยบาดนี่ปักขนาดเลย
หูอื้อเลยบ่
กูเลย
ปาดมางามข้างในบักพริกเราพูดอ่ะ
ต้นยาง
บักพริกมันหอมครับมึงนี่
เอาสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับแต่ไว้คลิปหน้าจะมีอย่างแน่ใหม่ๆแล้วจะมาพบกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ